ท่านผู้ชมป่าจีบแนวมาตามแนวทางเนาะค่ะอยู่ที่วัดป่าค่ะตามแนวทางค่ะทีบมะควอหญ้าตะเคียนมือนีิค่ะหญ้าตะเคียนเนาะค่ะก็ธรรมดาเด้อหญ้าตะเคียนนี่ค่ะเอ๋อค่ะนี่แหละจีบมาขอ,เ,อาเพิ่นค่ะโอ้พี่น้องค่ะมือนีิค่ะ โอ้เพิ่นถือดิได้โชคได้ลาบนี่เพิ่นเอาถวายสุดมาถวายค่ะเอ้าท่านผู้ชมค่ะไปตามแนวทางน้องกันเนาะค่ะเนาะค่ะ นาโมอตจักระวโติระโตสมมาสมุจจะนะโมตจักระวัติระโตสมมาสมปุจจะอุปจักระทตระังปุโตนัโมภยาปะตะวีโกงกาปะปุมเจวะก็ขม่าในถังเขาขม่าตกเได้ทั้งนทงานานทำงานนี่เก็บเงินเก็บเงินเ็เงนเ็เรวดเหมือนแรงนี่คือของงวดวันจันทร์ครับโูคแบบจ้างพิเศษัน จำนครเวียงเกีนบ้านเฮาปูบ,บา่าเกาบาพงานบ่ายถลหวัวถล่มมากเมือ่อเลี้ยขับเลือยถล่ไปรัฐบาลไทยวั่นที่หนึ่งเป็นเนมสาเมื่อนี้ผู้ที่ทำการขอจบระดับชื่อปัจจรรรรับัน,น เจตีจะปูจะยาจยเจ้าปวดผู้จิพย์คือบริเวณวัดว่าลานแห่งนึ่และสถานทีป้าดงพงไฟแห่งนึ่ขอมาร่วมมาร่มมาจุ่ป้าเด้อวัดป้าิว่าใ่ใจ้าจาิาท่สักเคกามีเจร้เพศิิาดราเิเมา สธรรมนาคาดสนมจกระบสัตมันั้นุกธรรมจาวนากรโอยัยมพทาธรรมจาวนากัพุทธาธรรมจาวนากลอยัยมพุทธาพุทธจาคาจวันนลอ้ขัอเเจ้รคอีเวดาจุนงมไม้ย่งต้มพรนอีปอยหยาอีตาดีหยดจืดได้สัทันทีว่ารับใน ะจะทานทีใส่เชื่อมมือม่อนี้ผมเชื่อเชื่อบุญเชื่อดาเยออลักทีหูเกี่ยวตาติดทีอผู้ผลมีปญัญญาซองเกี่ยนซองใสเป็นโชคเป็นหลับเป็นอโจโชคโจลาบจีผลจีอัมน้อยอวยออกมือแนงสองถุ่มคือตัวใดที่เป็น,นออกาใบจะได้ที่เป็นขิไดไวหเพรายปูจุงไปน,นำ่องชองชองหูชองเห็น ถือติดไนติดมือมาฝากคุกฝากเต่าตด้งภูมเออเอาตัวตันแดงเงินเดงท่องครับตัวแดงโบปเป็นเงินเป็นคำเดียวมาให้เจคือแมาบรรุณมันจะรู้นีเงินท่งนทองเงินตาสิ่งเนี่ยมาฝากมาจอดคู่ผามันจะรู้นีเน,น,นี่ยมาถวายอ่าสันสระเปงนชาติสำหรับคู่ผาสักกระเพาะน้ำปณะสองขวดคือนน้ำหวานครับผมเจ้าแม่เอ้ยที่บอกข้าพระหล่อสิใส่เป็นแบบเขอาผาได้ครับเด้อถกไปทำไปสงค์ ไปพ่อมการมัดสุขูเราเนาะสุรุดุหมงสุบอนนะครับเนาะมันสุภายัญนชนะสามันนงสามันงันสานี่ัน้าพนนนปันกันั่งสองนามพัน่พัน้าพันกั็ดูัเกพ่นมาพันกพันเจับแนเาิบันน่งเองพันนี่เ็แปดเ้า ไปเที่ยท่องผู้ลำเดผู้เสียเปัญญาของพปติดสะพานเกี่ยวสะพานท่องมองเง็นถเด้อหงายเด้อตัวใดมันสิเลยเงื่อนลราาแห่งชงมากครับตัวคนรื่นเย่าเดู้ตัายรุ่นกาลอยว่นีหลายปัญญาขยายหลายตัวมันสีบมีเงืนสื่อนะนะปัญญาถือเอาตัวจริงตัวไท่ตัวถูกใจเอามาบอกเด้อขวดเด้อหมดมาเดหอดหมัมวัีหน่มาจกันไทย ในเก่งดะร่วงคอยตรงดิง้งจไว้กอด้บเนใบหนูว้ไหนมันตรงครับลูกหลานขอจ้ออาสุขเอายวไเที่ีเยอเอาอู่อข้อไ,ไว่ถูกลาบคนกยาที่ซด้วพี่น้องใช่ที่กาซ เอาตัวเหม็นๆเด้อจังออกมากบอกคุณแล้วขยำเล้อ่บอกแล้วบอกคุณแล้วว่าไงมัดคือย่างนี่ถ้าขยำย่างเดียวขยำย่างเดียวเออขยำย่างเดียวไม่มีแนวอื่นเลยดึือกย่างเดียวดึือกย่างเดียวนูอไอ้สีเหล่าขอดูอะไรบังเอาจะปุ้ยบังเอิญอาเนี่ยเป็นสื่อหวานสื่อยาเนี่ยต่อพวกนี้เป็นสื้อกินสื่อหวานสื่อยาพวกใค้สีจีนเนี้ยสียาเนี่ยแหละปุ้ย ก็ยิ้มกับยิ้มบอกเดีย g ปูเอ้ยมันชุดกันเลยมันช่างอะเมันใกลดันมูดปนโุ้ยมันเป็โ่เป็นหนักเหมืนโค้ขึ้นเขานก็ว่าเอายนะยปูเห็นบอลได้บ่อยเลยให้จับให้จับมืออยู่ใสเดยปูเด้จบมืออย่ใสตัวแมปี้ตัวเด็กไนจะเด็กเงีนลหลระสันให้ลงมากตัวขึ้นรงยาวแบบผู้ขา นงินจาน่อยมีหลายอย่างเอาตงๆเนี Nixon, ่งเอาตรๆตัม okay, okay, so ันี like ่วมีเงินสี่งานที่เอาตัวจริงตัวใส่ตัวคันใจน่ะเอามาบอกซีทีเดียวคอยได้เงินจาใส่ใส่ถุงเอต้อตัวล่ะเอาอมเนื่อบอกว่าสามของ่เพ่นเรคนที่เอาออกหวยต่างประเทศนะครับนครเย็นเหนบางเกาเข้ากันเลยเยเออ

โอ้บะหมี่บ่มี่เป็ยาฉูดเบอร์ปูช่วยชะน้ำเพื่อโอ้ผมกับ่ได้ห่อนเขาไปมาสูดหัวหน้ารุ่นเจ้าปูหายไปชัด้งหมดนี่กระได้ช่วยชะน้ำเพื่อหัวหน้าทังเอาเจ้าปูเนาะให้ลูกหลานถือ้ะโชคลาภแดงวันจันทร์นี่ครับผมออกสองคุมเพลิงเบอร์ปูช่วยชะน้ำเพิ่อเดี๋ยวผมเหนน้ำมาเด้อที่พอค่าัดารกให้ใจเยอะขับเ่อะชะน้ำเพื่อ เดี๋ยวขีดเอามาฝาฟูย่ดอกอแต่ว่ามือนีมามือเป่ารับผมลื่นนาลวงหลังเฮ้ยม,มาหาโฟมือเป่ารับผมมือแรงปูนครเรียงแจงธนาเราพัฒนาัไปแล้วจนแมงคุ่ยไข่โชติชเฉยได้เยอะง่ายได้ปูเด้อจะเอามาบอกคือเดียวคล้อยได้น,นั่งาใส่ใส่ของแมงให้มาสามหลักเลยแบบนี้ปูปข็้ขากิ่งเนี่ยจะบัปจับได้ไลยล่ะปูบั่โอ้ยบอกผู้ขายนี่เอง ป,กปึกหน่อยปึกบ่หลายมันปึกหน่อยมันปึกหลายปูโจ๊ะน้ำเพิ่มผมจำได้ครับเยอะเกนมากโอ้ยโจ๊ะน้่มเพิ่มโจ๊ะน้่มเพิ่มโอ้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 ครับครับโอ้แม่หน่ะปูโอ้แม่กันสามตัวเลยพี่น้องป้องไฟแด้อโจ๊ะนั่นเพงิงมภายใอพอแล้วอยากสูบยาครับผมแล้วอยากดูดยาเท่าดีพอข้าผ้าหรอผลบริเลสกระถ่อมกาไฟบริเลยาสูบมากงวนานงวดรุ่นนี่ครับท่านผู้ชม ให้เบิ้งคักๆถเบิ้งขับเนาะนั่นมีเด้อยังตัวได้อยังกับเบิ้งเอาเนี่ยนะครับเนาะเพิ่นให้มากเหรอครับผมเอาีปูเพิ่นไว้ท์เจอชาน้ำเพิ่มเพิ่นอยากดูบุหรี่ครับดูอยากสูบยาแบบนี้มีกราไฟบันทึกอีพ่อค่าพะโล่แผ่นบ่มีแผ่นบ่ได้เตรียมมาแผ่นคนบ่สูบยาแต่เขาเอาง่วนนาที่มาฝากมาตอนเนอปูคอยเป็นคนจริงเด้อท่านผู้ชมนี่เบิ่งเอ่าขับด้วยครับเด้อนี่เด้อเอามันมีพ่นให้มากหกเก็ดสองพอนะเอา จากลาจากไทยแต่ผมบอเข้าใจน้ำละเอาเรีนทังสงองนลครับผมสาธุปเป็นยังมุยง่ยางุ้นปุ้ยผูขาขอ,อนมันสก,การููให้มแล้วก็ถือเป็นคนจริงบมมีเนวิงคันแล้วผู้ขาเองให้มไม้ยังไงก็ถือไต่สีสันเน้อปูเด้ดเอที่พอล้าพาเราะครับผมมาจากฝากเชียวฟ้งกัพูละเอเออมออออออฝากเชียวครับผม อาปูว่าจังใดวาวมากใจมากผมจะได้จับจะคว่ำด้ว่าสิอาจะมีโชคมีลาบก็จะเอาแนวมาถวยถวายชิ้นบนตัวครับครับผมจำได้จำได้ครับเจ้าเครับครับครับผมครับครับบุรีบุรีครับผมจ้าสุ่ยปูบอกก้มแน่แน่อ๋อเข้าใจแล้วครับน้าหอมน้าหอมน้าหอมครับน้าหอมอ๋อมีครับมีมีครับมี น้ำหอมน้ำหอมพาเข้าพาปลาน้ำหอมน้ำหอมนะปูนะน้ำหอมนะโอ้ครับครับผมเข้าใจครับเข้าใจครับผมเข้าใจครับกับกับกับบุรีบุรีกับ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 เล่าไห้เล่าเล่าครับผมครับอ๋ออ๋อใกล้กว่าครับ ครับครับเข้าใจครับครับเข้าใจเข้าใจแล้วบุรีอ๋อพันพันบุรีพันบุรีพันครับผมผมโอเขี้ยวเขี้ยวอะไรอ๋อเล่าโทเล่าโทเขาผ้าเขาพาเขาเขี้ยวเขี้ยวยำยโอหมากหมากโอ้ยห่าห่าห่าปุ๊บหย่เอ้ยหมาก เขี้ยวหมากครับผมเตรียมพร้อมแล้วครับผมบุรีกับหมากผ้าหมากอ๋อครับชัูผมเขาใจลยครับผ้าหมากผ้าหมากครับปู่ยาผมเขาใจยาเลยวันนี้ผ้าหมากครับผมขันหมากขันผู้เพนะขันยาเพนะอ๋อเอา,เอา,เอาขันบ่ใบมาผมก็จําบ่ได้เนาะเพราะว่าซื้อกันทั้งใบเนาะรับเนาะจ้าตูเด้อบุ่ยใไญ่แบบน,นี้ ถูกยิงถูกยางกับเอว่างด้วยประการนี้จะนี่ได้ปูอีปพอคาดพอดอกไปเฉยๆก้าวเข้มขอกระมาพระราต้าธั้งพระราต้าทั้งขลาราช้าอาจจะซื้อสารกันแนวไหนกับยากับปูกับสวดบอถทีกันบ่เข้าใจกันก็เอาหัวสีกันแกอีพอคาดพอดอกกับปูฝนมาขอเด้่อยนี่ครับผมเอ้ไฟซาใบกหูแน่วงหูแน่ครับโจเซนัมพูดขึ้นเสร็จเป็นสูบยาอันนี้ผมถวายปูไปแล้วแต่ว่ามือนี่บ่มี่เขาไฟมาจุดครับผม

ไว้กับยากับปูกับถวดกับเทวดาอารัรามที่พอค่ากับซื้อซาด้วยตัวบาลีไปเดวถือนี้ทิพย์เน่เาซือกันก็เราเดนบัยาเลยบัตรห้วยตัวยาละไหงว่าขันมากันพูมากเขาคือ่ได้เตรยมมันเล็มากนะสามโอ้จะเป็นเน้นเน้เถือนี่บัดนิงยาบไป mà nhiều thân, không biết ừ, không đấy không biết biết không biết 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 không biết biết không దాండి ปฏิท so <gehört> ินแชแนลฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะขอคนละลายละแชร์โชคดีรวยเงินเฮงปังๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆนะคะสำหรับน้ำใจที่กดไลค์กดแชร์ปฏิทินแชแนลค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ